สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสแกนเกย์รายการที่เราจะมาร่วมค้นหาเพศที่แท้จริงนะฮะ อยากรู้ว่าใครแมน และอยากรู้ว่าใครเกย์เราจัดให้คุณผู้ชมแน่นอน และสำหรับตอนนี้นะฮะ ใครที่เป็นแฟนรายการนะฮะ สามารถติดตามกันได้นะครับ แบบใกล้ชิดเลยนะฮะ ที่ facebook.com/scangaytv นะฮะ และ subscribe นะครับ YouTube ทางช่องของเรานะครับ tigercrychannel นั่นเองนะฮะ เอาล่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเราต้องบอกว่า โอ้โหสองท่านนี้เนี่ยหาคิวจับได้ยากมากเลยนะฮะ เรียกว่าติดต่อกันหลายเดือนเลยนะฮะก็คิดจะว่างนะ แขกรับเชิญของเรานี้เป็นกูรูเรื่องผีนะครับ และเป็นพิธีกรรายการผีที่หลายคนรู้จักดีนะฮะ ไม่ลองไม่รู้นะว่าความเชี่ยวชาญทางเรื่องผีๆเนี่ยนะฮะ โอ้โห จะทำให้เขาเนี่ยสามารถจับเก้งของเราได้หรือเปล่านะครับ ต้องมาพิสูจน์กันและลุ้นกันในวันนี้นะครับ ไปพบกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเลย
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ นั่นก็คือพี่ป๋องกพลและคุณตั๊กบริบูรณ์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะฮะพี่ป๋องและคุณตั๊กบริบูรณ์เอ๊ะใหญ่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 ทักทายใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตั๊กหล่อหล่อเนอะ
ครับผม
ตั้งแต่สมัยเด็กโตมก็ยังหล่อ
แป๊บนึงฮะถอดเสื้อแป๊บนึงครับ
โอ้ยขนรักแร้แพรมอยู่
เริ่มร้อนแล้วฮะ
มาเดี๋ยวพี่ช่วยถอดจ้ะ
ถอดเสื้อเหมือนกันครับผม
โอ้ว้าย
อะไร
อ่ะ
ตัวเนี่ย
นี่
ทำไมของเธอเนี่ย
คู่เธอถอดแล้วเธอจะใส่ทำไมล่ะเธอจะใส่ทำไม
บ้าอะไรเนี่ย อะไรไม่ใช่
แล้วมึงถอดทำไมอ่ะ
บอกว่าถอดเสื้อหนัง อีตาบ้า โอ๊ย
ใครนี่
ไม่ใช่
สนิทกันได้ยังไงเนี่ยอยากรู้
ใส่ดีๆฮะใส่ดีๆพี่ป๋อง
พี่ป๋องเร็ว
เนี่ยดูดิ
เก้งหนีหมดเร็ว
เนี่ยพามาอย่างเงี้ยตายเลยเนี่ย
นี่
ดารามหาชนวันนี้ดูดิ
ไม่ใช่นัดมากินส้มตำนะพี่ป๋อง
เสียลุกเสียเครดิตหมดเลยเนี่ย
เนี่ยใส่เนี่ย เนี่ย
เรียบร้อย
โอ้ย
เหมือนพาคนบ้ามาถ่ายรายการเนี่ย
นะอย่างที่บอกว่าตั๊กหน้าตาดีมากเลยเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ย
ใช่ฮะ
มันต้องมีเก้งกวาง
เออจริงจริงจริง
มาพัวพันพันละวันพันละตู พันละวันพันละตูแน่เลยแล้วเล่ามาสิเล่ามาเคยเสียตัวให้กับเก้งกวางไหม
ผมขอ
ใช่ใช่ไหม
เฮ้ย ฟังกันก่อนดิพี่ กำลังจะเล่าอยู่เนี่ย
อยากรู้เร็วๆใจร้อน
อีนี่นี่
นี่ก็เป็นคนแบบกระเฮี้ยนกระหือรือ ในการถาม
ทำไมดู
นี่อย่าพูดมาก
รอก่อนสิครับคุณเอกกี้
เดี๋ยวพาไปตีท้ายครัวเลย
อะไรฮะ คุยกันไม่รู้เรื่องเลย
เร็วๆอยากรู้โดนไหมเคยโดนไหม
ขอเล่าที่นี่ที่เดียวเลย
เดียวนะแล้วจบเลยนะ
ที่เดียวที่แรก
ประสบการณ์ครั้งแรกที่ผมได้ไปเจอกับพวกเก้งเลยแล้วกัน
เก้งต้อง
กับพวกเก้ง
เก้ง เก้ง
ประมาณอายุประมาณ24ฮะ
โอ้ยกำลังฟินเอ้ยกำลังฟิต
กำลังโอ้บึงบัก
กำลังแล้วหุ่นผมมา firm มากฮะ
จริงๆอ๋อ
ไปเที่ยวกับคุณแม่ ไปกันแค่2คนสักแป๊บหนึ่งฮะผมก็มองมอง
เออ
เฮ้ยโอ้โหพี่ เชื่อป่ะคุณผู้ชม
เออ
มากันเป็นฝูงเลยอะ คือ
เก้งกวางเนี่ยเหรอ
เก้งแบบมีทั้งเก้ง
เออ
คือ มีทั้งเก้ง
เก้ง
มีทั้งกวาง
โอ้
ชะนี
บางชะนี
เฮ้ย
เต็มไปหมดผมเห็นแบบเฮ้ย แม่แม่บอกแม่แม่แม่
เออ
นี่มันเก้งนี่มันเก้ง
เอาคุณทำไงอะ
บอกว่าแม่บอกว่าลูกก็ถูกแล้ว
เออ เออ
ที่ลูกไปเห็นเก้งกวางเนี่ยเพราะว่าแม่เนี่ยพาหนูไปเที่ยวที่ซาฟารีเวิลด์หนูเองต้องเห็นเก้งกวาง
อืม อีเลวอีเลวเล่ามาตั้งนาน ลุ้นโอ๊ยอะไร
ไอ้บ้าเขาหมายถึงว่าเรื่องแบบนี้เก้งกวางมันเป็นศัพท์เฉพาะ
แบบ แบบ
อ๋อ
เป็นผู้ชายที่แบบอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่ยอมบอกกับฉันคุณเอกกี้
ให้อธิบายตลอดเวลาเลยอ่ะ
ทำไมเนี่ย
นี่มึงจะต่อยกันเหรอ
เกก้ามโต
มึงจะต่อยกันเหรอ เอาประสบการณ์ที่น้องถามเอาประสบการณ์แบบเคยแบบ
แล้ว เอาจริงๆ
featuring อะไร
มีพี่ป๋องนี่
ครับผม
พี่บอม
นี่พี่พัดพงษ์อะจำไม่ได้เลยพี่
มึงเคยไปกับกูเหรอ มึงเคยไปกับกูหรือไงพัดพงไหน
พี่พัดพงษ์อะ
นี่
พี่ป๋องเคยเล่าให้หนูฟังพัดพงษ์อะ
เคยเล่า
พัดพงษ์อะจำได้เปล่า
เล่าเลย
พัดพงไหนเนี่ย
พัดบงเล่าแล้วลืมใช่ไหม
ไม่มี
เด็กรับรถอะ ที่พี่ไปสอยมา
ไอ้บ้า
คนบ้าอะไร สอยเด็กรับรถชอบ
อ่ะ ไม่เป็นไรคน
บอกว่ากำยำ
ก็กำยำว่ะคนไม่เคยเจอ
เออ
แต่อยากรู้อย่างพี่ป๋องนี่คลุกคลีกับวงการแบบผี
ครับ อืม
นิดนึงเนาะ เคยเจอผีที่เป็นเก้งป่ะ
ผีจริงๆเหรอ
ผีที่เป็นเก้ง
หรือว่าเป็นศัพท์แสลงว่าเป็นผีคือผีขึ้นหนูอะไรเงี้ย
ผีกระเทย
จริงๆเลยผีกระเทย
ผีจริงๆใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าครับพี่เอกกี้
ใช่ ใช่
โอ้
ผีกระเทย
มีมะ
ผีกระเทยถ้าส่วนตัวไม่เคยเจอแต่ว่าเคยจัดรายการแล้วมีคนโทรมาเล่า
เขาว่าไง
เรื่องของผีที่เป็นสาวประเภทสองที่แบบว่าเขาผิดหวังความรักแล้วเขาก็ฆ่าตัวตาย
อ๋อเหรอ
แล้วก็เหมือนโดดตึกอ่ะแล้วก็วิญญาณเขาก็ยังมาให้คนที่มาพักอ่ะมานอนมาอยู่แทนอย่างเงี้ยแล้วก็มาหลอกมาหลอนเนี้ยเคยเจอ
อืม วน อ๋อ
เคยมีคนโทรมาเล่า ของผมเป็นแบบนี้
น่ากลัวเนาะ
แล้วตอนที่เจอกับผีกระเทยนี่คือ ลักษณะของเขาจะเป็นยังไงพี่
ก็เป็นเหมือนผู้หญิงอ่ะ
มาผู้หญิงเลย
ยังไง
ก็เป็นผู้หญิงเลยก็เป็นผู้หญิงแต่เขาเป็นสาวประเภทสอง
เหรอ อย่างเช่นว่า พอ
เขามายังไงอ่ะ
สมมุตินะอะสมมุติถ้าเกิด ผมไปเจอกับผีกระเทย
อืม
สมมุติผมนะ
อ่า
ไปเจอกับผีกระเทย
อืม
อ่า
เฮ้ยผี แล้วเขาคือแบบว่า เบาๆนะฮะ ใช่ป่ะฮะ
เนี่ยเขาต้องทำท่าอย่างนี้เหรอ
ใช่ป่ะ
หรือว่า
เบาๆนะฮะ
จะดูได้ไงว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือกระเทย
ไม่คือเรื่องราวมัน
คนตายเป็นกระเทยอ่ะถูกป่ะ
คนเสียชีวิตเป็นกระเทยคือเขารู้กัน
อ๋อ
โถ
อยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นกระเทยแล้วก็เสียชีวิตด้วยการโดดตึกตายเพราะว่าผิดหวังความรัก
อืม อืม อ่ะเห็นบอกว่าตอนนี้โสดเคยซื้อกินไหมคะคุณ
เคยครับ เคยฮะ
ตลอดขอบอกเลยว่าผมชอบซื้อกิน ผมชัดเจนมากอะไรฮะ
ผมหรือเขา คุณ
ผมนี่แหละ ผมชอบซื้อกิน
เฮ้ย
ถ่ายผมได้เลย
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้เลยเหรอ
เมียผมไม่อยู่ผมต้องซื้อกับข้าวมากินเองครับผม
นั่นไงกูว่าแล้ว
คุณมันหน้าด้านคุณเล่าตรงๆเนี่ย
อ๋อ
คุณกล้าเล่าเนี่ย
อะไรฮะ
ซื้อกินนั่นหมายความว่ามากินกัน featuring อย่าใช้พูดตรงๆ
กูบอกแล้วว่ากูจะไม่มารายการนี้ ถามกูจังเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเธอเป็นคนบอกแล้ว
ถามหนูจังเลยถามหนูจังเลย
เมียเธอเข้า YouTube ไม่เป็นไงเมียเธอเข้า
อะไรฮะ
YouTube ไม่เป็น
โอ้ย มันเก่งเลยแหละ แล้วคุณเคยซื้อกินบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
จริงเหรอ
จริง
จริงหรือเปล่า
แล้วไงอ่ะ
ๆไม่เคย
แล้วเรื่องเซ็กทำไงอ่ะมันก็ต้องมีการปลดปล่อยอ่ะ
ทำยังไงพี่
ไม่บอก
รู้แล้วคือผมเนี่ยเจอกับพี่เอกกี้มานานแล้วพี่เอกกี้เนี่ยไม่เคยมาซื้อกินเรื่องจริงแต่ว่าชอบไปเดินตลาด
เอ อ เออ
ซื้อปลาไหลกลับมาที่บ้าน
อีบ้า ตอนก็ตายไปดิ จบ
แล้วเขาจะออกมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย นี่ผมพร้อมสแกนเกย์แล้วนะครับ
พอใช่ไหมคะเรดาร์ในการสแกนเกย์ของคุณทั้งสองคนถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ผม10เต็ม
เฮ้ย
มีแค่10เหรอฮะ
10ครับ
ผมเกิน10ครับผม
เรียกว่ามั่นใจมากทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้
มาก เพราะว่าตั้งแต่เด็กอยู่กับเพื่อนผู้ชายมาทั้งชีวิต
ใช่
กรุงเทพคริสเตียนเนาะ
ถูกต้อง
ใช่ฮะ
รถ
ฉันเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายเดาว่ามองปุ๊บรู้เลย
ใช่เรื่องจริงแล้วก็คือสิ่งหนึ่งเลยนะฮะของผมเนี่ยแมนเต็มร้อยแล้วก็แมนทั้งแท่งแล้วก็คือสามารถเลยว่าถ้าเกิดเรามองปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าคนเนี้ยเป็นคนที่แบบว่า
นั่นคือเพื่อนชาย
ใช่เพื่อนชาย
นั่นคือเพื่อนสาว
ใช่ ดูออกหมดเลยจริงๆ
ดู
เจ๊กลับมาแล้วค่ะ มาทีไรก็พาผู้ชายน่ารักน่ารักมาตลอด วันนี้เจ๊พาหนุ่มนักศึกษาปีสองหน้าตาน่ารักกรุบกริบมาฝากค่ะ นางเป็นหนุ่มนักดนตรีกวนๆและยังเป็นคนเจ้าสำอางทำให้สาวๆและหนุ่มๆหลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ จริงๆ นางจะเป็นหรือว่าไม่เป็นนะ
ได้เวลาเปิดตัวเก้งต้องสงสัย
เย้
ใหญ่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 
มาเลย
เฮ้ย แมนมากเลย
มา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 
โอ้โห ยังไง โอ้ มีแต่ควัน
กุกรู
เฮ้ย แม้แต่งตัวแว้นนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เด็กแว้นเด็กแว้น
เดินบิดเชียว
ใช่
ไหนดูซิ
โอเค
ใช่เลย จบเลย ใช่เลย ใช่เลย ใช่เลย
นี่
ใช่
แต่งตัวหลอกแน่ๆเลยบอย BOY
ใช่เลยใช่เลย
และนี่คือเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้
สวัสดีครับ
แน่แน่ ไอ้
เหมือน
ใช่เลย
นี่ชอบ
ลูกเลยนะ
หาเสร็จหาเลยตลอด
ใจมันพาไปอยู่
ใช่เลย
นี่มีค่าเทอมนี่ยัง
ดูยังไงยังอะไรฮะค่าเทอม
เอียกี้
ไม่จะถามหรอก อะไร
โอ้นี่บ้านจะถูกยึดอยู่ลอมมาล่อ ยังจะไปหาเลี้ยงชาวบ้านอีก
ไม่แคร์
เออาจะทุ่มเงินตลอด
ที่ออก TV ด้วยนะ
ไปหาห้องเช่าได้เว้ย
ถ่ายรายการด้วยกัน Thailand Dance Now หนูกันจะลูกเฮ้ลูก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
อะไร
มีโทรศัพท์มา แล้วบัตรเครดิตโทรมาทวงหนี้ มันเชื่อเขาเลย
บัตรเครดิตให้กูทำ
เออ
ไม่ทำ
งานการทุกวันนี้ทำมานะเอาเงินไปเลยผู้ชายหมด
เออ เออ แหม
กติกา มีเวลาในการถามเก้งต้องสงสัย 3 นาทีก่อนม่านจะปิด โดยจะต้องมีการเซ็นเซอร์คำถาม ถ้าตรงเกินไป ไฟเตือนจะขึ้นสีแดง และถ้าคำถามสามารถถามได้ ไฟเตือนจะขึ้นสีฟ้า เก้งต้องสงสัยมีสิทธิ์แอป นั่นก็คือไม่ต้องตอบหนึ่งคำถามถ้วนค่ะ และถ้าเก้งต้องสงสัยรอดพ้นจากการ scan จะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท และถ้าแขกรับเชิญทายถูก ก็ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท เช่นกันค่ะ
ครับ
พร้อมแล้วเริ่ม
ตอนเด็กๆนะฮะน้องชอบเล่นของเล่นที่เกี่ยวกับผู้หญิงไหมครับ
ไม่ได้ครับ
บิ๊กซีตอนนี้ลดราคาสินค้าอะไรอยู่ครับผม
ตอบได้
โอ้ยเหี้ยโถ่ไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยไอ้เหี้ยนั่น
ตอบสิ
บ้าปะเนี่ย
เร็ว
หิวข้าวหิวข้าว
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเหรอลูกโถ
ไอ้สัส
เดี๋ยวพี่พาไปบิ๊กซีนะคะ
นี่กูจะได้ประโยชน์อะไรจากการถามกูไหมเนี่ย
เดี๋ยวถามต่อเลยพี่ฟังเร็วเร็วสลับกัน
ไม่รู้ว่าตอนเคยมีประสบการณ์ในการแบบจูจุ๊บกับผู้ชายด้วยกันไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
ใบเตยอาสยามร้องเพลงอะไรครับผม
แน่นอกครับ
นี่ไง
นี่ ไม่แล้วมึงช่วยอะไรกูเนี่ย
เต้นเต้นแน่นออกให้พี่ดูหน่อย
ล่อไปก่อนหลอกล่อไปก่อน
โอ๊ยไม่ได้เต้นไม่ต้องเต้น
แต่ เคยมีโอกาสแบบจับไม้จับมือกับผู้ชายด้วยกันเองไหมฮะ
เคยครับ
ทานอะไรฝากข้อความได้ ตอบครับ
อีตั๊ก
ทานอะไรฝากข้อความได้หนู
มึงเฉลยนะ
ตอบครับลูกตอบครับ
ทาน
อะไร
อะไร
ทานกำลังเข้าสู่บริการ
หัวใจ
ไอ้ตา เดี๋ยว นี่ มึงกูจะได้อะไรที่เป็นข้อมูลเขาบ้างเนี่ย
หลอกล่อ
อ๋อ
หลอก
มันจะเห็นสรีระในการหัวเราะไง
อ๋อไอ้นี่ฉลาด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 เคยดู
อุ้ย
วิดีโอ ระหว่างผู้ชายกับผู้ชายบ้างไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่เอาเฮ้ยทางพี่ไม่ได้ตลอดเลยเนี่ย
โอเคโอเค อาหารที่เยาวราชร้านไหนขึ้นชื่อครับ เดี๋ยวรู้หมดรู้หมดเดี๋ยวหลอกล่อ
ก๋วยจั๊บ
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 โอเคโอเคโอเค
นี่ไงเข้าทางแล้ว
เฮ้ยพี่พาไปกินนะ
โอเค
รู้เลยรู้เลย
เวลาไปกินก๋วยจั๊บเนี่ย ไปกับใคร
ไปกับแม่ครับ
โอ้ยอยู่กับแม่ตลอดเลยอ่ะ
ที่เยาวราชมีร้านขายทองไหมครับ
มีครับ
เข้าทางแล้ว
เขาถามป่ะ
เข้าทางแล้วรู้แล้วรู้
ได้แล้วนะ
เคยมีหนุ่มๆผู้ชาย
แล้ว โอ้ชัดเจน
ซื้อทองให้บ้างไหม
ไม่ได้อะ
ไม่ได้อีกเฮ้ยทักพี่ไม่ได้ตลอดเลยเนี่ย
โห
ตลาดสะพานใหม่เปลี่ยนชื่อใหม่ชื่ออะไรครับผม ยิ่งเจริญบอกให้
ไม่
จำเอาไว้ลูก จำเอาไว้
มีชื่อเล่นว่าหนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อเอิร์ธชื่อในวงการชื่ออะไร ชื่อในวงการที่เพื่อนฝูงเรียกกันอ่ะ
ไม่ได้
ไฟแดงไฟแดง
ไฟแดงไฟแดง
เอาไอ้ไฟฟ้าเนี่ย
ไฟ
อ่ะไฟฟ้านี่ไงเพื่อนอยู่ดีๆจะแดงจะฟ้า
ก็เรียก เอิร์ธครับ
เอิร์ธ
เอิร์ธ
ครับ
ที่หน้าสยามเซ็นเตอร์พอยต์มีขาย ไข่ทรงเครื่องไหมลูก ไข่ต้มอ่ะไข่ทรงเครื่อง
มีครับ
มี เข้าทางแล้วเว้ยเฮ้ยรู้แล้ว
เคยจับไข่ตัวเองบ้างไหม
นี่ ไข่ต้มไข่
ไฟฟ้าค่ะไฟฟ้าค่ะ เคยไหม
เคยครับ
ไหนจับให้ดูหน่อย
ไม่ได้
จับก็ไม่ได้
เออ
โอ้ย10 วินาทีค่ะ
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
10 วินาทีค่ะ
ไป
ไฟไหม้
เฮ้ยตั้งเร็ว
ไฟไหม้
ตั้งเร็วไปตั้งเร็ว
หมดเวลา
ไปตั้งเร็ว
ไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ยจะเร็วมาเร็ว
ทีมงาน
เร็ว
ไม่ใช่หมดไปแล้ว10 วินาท
โอ้ยไฟไหม้
ไปเร็วเร็ว
ี
โอ
หมด
ไป
้อ๋อนี่คือ
ไป
10 วินาทีโอ้ยกูเหนื่อยมากเลย
เอาไม่ใช่ไฟไหม้เหรอ
นึกว่าไฟไหม้โถเอ้ย
อ่ะ
รีบกลับบ้านกันก่อนเลยเนี่ย
จะหาที่ดับเพลิงไง
นี่เธอวิเคราะห์กันหน่อยเร็ว
อาร์ตตกลงเป็นเรื่องอ่ะ
มันไปแล้วเก้งไปแล้วมีคำถามไหนที่
ชื่อน้องเอิร์ธ
ใครมีคำถามไหนที่คุณคิดว่าเอิร์ธ เป็น
คำถามที่
ไม่เป็นจะเป็นลม จริงๆแล้วคำถามของตั๊กนี่ช่วยพวกเราได้เยอะ
เยอะมาก
คือผมวิเคราะห์
วิเคราะห์ยังไง
สิ่งหนึ่งเลยนะที่น้องเขาตอบมาเมื่อกี้นี้ผมเองมั่นใจเลยว่าน้องเอิร์ธไม่ใช่เก้ง
เพราะ
คำถามเดียวเลย คือน้องเขาตอบว่าที่หน้าสยามเซ็นเตอร์พอยต์มีขายไข่ทรงเครื่องหรือเปล่า
ใช่
ตอบว่ามี นี่คือ ผู้ชายแล้วไง
อ้าว
ชอบไปกินไข่ทรงเครื่อง
เดี๋ยว
เฮ้ยพี่เกี่ยวพี่เกี่ยว
ไอ้ตั้งเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไอ้ตั๊ก
ไอ้ไข่ทรง
เกี่ยวพี่
เดี๋ยว
เครื่องเนี่ยไข่ก็กินได้
ตั๊ก กูก็กิน
กูว่ากิน
กูก็กินกูก็กินอย่างนี้กูก็เป็นผู้ชาย กูกิน
ไข่ทรงเครื่องถ้าเกิดไป search อินเทอร์เน็ตนะฮะ
ทำไม
พวกเก้งพวกกวาง
ทำไม
จะไม่กินไข่ทรงเครื่องเพราะว่า มันจะมีกลิ่นปากเหม็น
เอาเหรอ
จริงๆพี่เรื่องจริง
เอาก็เอกกี้ก็กินนะเนี่ย
อะไรฮะ
กินพรวดพรวดพรวด
ก็กินอ่ะ
ยังไงฮะกินไงฮะ อ๋อ
อ๋อมันมี
มูมามนะเราเนี่ย คือทุกคนบอกว่าเฮ้ยผม ถามเงี้ยคือถามแบบปัญญาอ่อนแต่ผมมีเซนส์ในการถามทุกคนหาว่าตั๊กบริบูรณ์โง่
ใช่
ผมขอตอบเลยใช่ผมโง่
กูก็ตอบเลยพี่ว่าใช่
เชื่อหนูแล้วว่า
ไม่เชื่อมึง
กราบตีแล้วพี่
นี่หัวโวนี่หัวโว
ถึงเวลาแล้วที่คุณทั้งสองคนจะต้องตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้เป็นหรือไม่เป็น
ไม่ได้เป็นเก้งครับ
คุณทั้งสองคนนะครับตอบว่าเก้งต้องสงสัยของเราในวันนี้ ไม่เป็นนะครับได้เวลา scan เกแมนเกแมนแมนเซ่
อะไรอะอะไรอะ
แมนเซ่ต้องแมนแมนเท่านั้นนะโอ้ย
อะไรเนี่ยเก
เก แมนแมน
มันต้องออกอะไรอะมันต้องออกอะไร
แมนสิเราทายว่าแมน
โอเคโอเค
ภาษาอังกฤษได้ไงเนี่ย แมน
เฮ้ยแมนเฮ้ย เฮ้ย แมนแมนแมนหรือเปล่า
กะแล้วไงแมน
รอแสงเลเซอร์อยู่ก่อนยังไม่ชัวร์ ยังไม่ยัง
ไม่หยุด
นี่หนูมาเกากีเลยคะ
แมนเหรอ
แม
แมน
เฮ้ยไม่น่า
ต้องลงแมน
ตามเก่งอ่ะ
อยู่ดีๆก็อยากเดินไปทั้งนั้น
เพราะใจเรามันโหยหา
อยู่ไม่เป็น
เป็นครับ
อ้าว
เป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชาย
ตกใจหมดเลย
ยืนบิดเป็นแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลยอ่ะ
นี่เล่นกีตาร์ให้ดูหน่อยเดี๋ยวเอากีตาร์มาแล้วเกาซิฟริ้ว
ถ้าฉันจะรักถ้าฉันจะฝาก E minor
บอกคีย์ก่อน
E minor F sharp flat flat ดินแดงต่อเลย ถ้าฉันจะรักถ้าฉันจะฝากใจ
เก่งจังเลยอ่ะ
เองต้องสัญญา
เดี๋ยวโอ๊ยเล่นให้มันถูกไอ้ตั๊กมัน
นี่ขอถามน้องหน่อยสิ
เล่นไม่เป็น
มีค่าเทอมหรือยัง
เอาอีกแล้ว
มีแล้วครับ
บัตรเครดิตเนี่ยจ่ายครบหรือยังเนี่ยฮะ
ยังผ่อน
ฉันไม่ค่อยรูดจ้ะ จ่ายสด
นี่จ่าย
จ่ายสดนะไม่มีบัตรเครดิตนะคะ
นี่
เทอมเท่าไหร่ปกติ
16,000ครับ
16,000อะไรฮะ
ครีครี
พี่ครี เก่งเหลือเกิน
สมมติถ้าพี่เอกกี้เขาอยากจะดูแลค่าหน่วยกิตโอเคไหม
โอเคดี
เฮ้ย
ของฟรีไม่ใช่เหรอ
เอาของฟรีใช่ไหม
คุณ
โนโนโน โนโน
ครั้งเดียว18,000 18,000โปรโมชั่น
เองอะเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง ยังไม่รู้อะไรซะแล้ว ของฟรีในวงการบันเทิงไม่มีนะลูก มันต้องมีการแลกเปลี่ยนกันหน่อย
เออ
เฮ้ยแต่เอาเป็นว่าสรุปในวันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะฮะตอบถูกนะครับว่าเก้งต้องสงสัยของเรานะฮะไม่เป็นเกย์นะครับเพราะฉะนั้นรับไปเลย 10,000 บา
เอ
ทเก่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับตักเก่งตักเก่ง
ตาเก่งมีเซนส์จริงเต็ม10ไงนี่9ไง
พี่เป็นพี่เดาผิดอยู่แล้ว
คำถามเดียวเลย ที่สยามเซ็นเตอร์พอยต์
เออ
ข้างหน้าห้างมีขายไข่ทรงเครื่องหรือเปล่าคำถามเดียว
จบเลยเหรอ
ตอบว่า
เพราะว่าเกย์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบกินไข่ทรงเครื่อง
เพราะมันมีกลิ่น
โอ้ย
มันมีกลิ่นปาก
โอ
มีกลิ่นปากใช่ไหม้ไหนดมกลิ่นปากหน่อยสิ มาฮ่ามาเลย
เอ็ก
แม่น้องเขามา
แม่น้องเข้ามาเหรอ
โอ้เรื่องนี้เอาจริงอันนี้เอาจริงมากเลยพี่นะ
แม่น้องเขายืนด่าโปรดิวเซอร์เลยอ่ะ
แม่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่านี่ไม่ได้คิดอะไรมาก
พิธีกรอะไรอ่ะบ้ากามากเลยอ่ะ
ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าเก้งต้องใส่ที่ไม่เป็นเนี่ยเวลามารายการพี่เนี่ยจะต้อง ทำตามคอนเซ็ปต์ของรายการ
อ๋อคือ
ใช่
ต้องหอมแก้มพี่ก่อนกลับไป
อืม
แต่ว่าก่อนที่หนูจะมาหอมแก้มกับนางฟ้า
เออ อืม
หอมแก้มศพก่อนลูก
เอออ่ะ
หอมแก้มศพก่อนลูกนิดนึง นิดนึงครับ
เอ อหนูหอมก็ได้หนูก็ต้องจูบกับพี่ได้ค่ะ
เออ เออ
อ๋อ
เออ แน่
เดี๋ยวอีนี่ฟินมาก อีนี่ฟินมาก
โอ้สะดิ่งสะดิ้งเหลือเกิน
เหนื่อยเหลือเกินเช้านี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราสองท่านครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณเก้งต้องสงสัยด้วย
ขอบคุณครับเอกครับน่ารักมาก
เป็นเด็กดีมากนะเป็นผู้ชายดีแล้วลูก
ขอบคุณครับผม
นะเข้าใจไหม